คือ ฝักก้ามปู ฝักก้ามปูหรือฝักฉำฉาหรือว่าจามจุรีเนี่ยสามชื่อเนี่ยที่รู้จัก ครับ พอหมักไว้ ว้ายที่จริงก็หมักไว้หลายอย่างครับไม่ใช่หมักฝักนี่อย่างเดียว เดี๋ยวเอาฝักนี่เอาไปใส่ต้นไม้ได้แล้วเป็นปุ๋ยแต่น้ำมัน นี่คือน้ำที่หมักเนี่ยเป็น มันใช้ได้แล้ว แต่ ไอ้เปลือกมันไม่ย่อยสลายหรอก แล้วก็เม็ดมันเนี่ยสามารถเอาไปเพาะปลูกได้อีกนะ ถ้ามีที่เนาะ เอาไปปลูกทิ้งไว้ แต่ถ้าไม่มีที่ก็ แค่เอามันมาหมักนี่ก็ได้ประโยชน์แล้วเดี๋ยวหาอะไรมาตักสักหน่อย เดี๋ยวอจะให้ดูครับ นี่คือสิ่งที่ได้มาใหม่ มะม่วงโหอย่างดีเลย เนี่ยเม็ดมันก็มีเนื้อไง คือพี่สาวเอาไปทำส้มแผ่นไปทำมะม่วงกวน นี่คือความหวาน ส่วน เม็ดมันเหลืออยู่ก็ สามารถเอาไปขยายพันธุ์ ได้เราหมักก่อนเอาไปหมักก่อน นี่ของดีทางนั้น หาที่ตะหลิวตักไม่ได้ครับ เอาพัดลมนี่ไง ไม่มีอะไรต้องทิ้งจริงๆเห็นไหม พัดลม มันใช้ประโยชน์ได้ สามารถมาเป็นตะแกรงตัก ทุกอย่างไม่มีอะไรต้องทิ้งจริงนะศูนย์เรียนรู้อเนี่ย โอ้โหน้ำหมักดีจังเลยครับ ไอ้น้ำหมักเนี่ยที่ได้เนี่ยคือเอาไปใส่ต้นไม้ได้แล้ว แต่มันก็จะมีกลิ่นอยู่นิดๆ เนี่ยมันเป็นปุ๋ยอย่างชั้นเลิศแล้วนะ เป็น ไม่อยากจะพูดคำว่าปุ๋ยเลยนะอนะ ขอเปลี่ยนกัน พยายามพูดเป็นอาหารพืชกันแล้วกันนะ ปุ๋ยมันล้าสมัยแล้วครับ ปุ๋ยมันเป็นเรื่องของเคมีของวิทยาศาสตร์ ศูนย์เรียนรู้อจะใช้คำว่าอาหารพืช อาหารพืชคืออะไร อาหารพืชในที่นี้ของอ ก็คือว่า ซากพืชซากสัตว์ที่เรามาหมัก โดยจุลินทรีย์ และถามว่าพืชมันกินอะไร นะความรู้นะครับเนื้อเลยนี่ มาจาก อ๋อไม่ได้คิดเองนะจริงๆ อาจารย์ที่สอนอมาเนี่ยจบ ปริญญาเอก จากประเทศญี่ปุ่นเลยนะ แต่อพอดี ไม่ค่อยได้จำชื่อ ก็ขอประทานอภัยด้วยครับตอนนั้นอไป เรียน ท่านก็มาสอนมาให้ความรู้บอกว่าจุลินทรีย์ ที่อยู่ในการหมักเราเนี่ยจุลินทรีย์เนี่ย มันจะตาย แล้วก็ขี้ของจุลินทรีย์ก็ด้วย มันก็จะย่อยสลาย แล้วก็พืช ที่กินอ่ะพืชมันกินจุลินทรีย์มันไม่ได้กิน น้ำหมักหรือว่ากินพวกไอ้นี่โดยตรง มันกิน ซากจุลินทรีย์น้ำขี้น้ำเยี่ยวของจุลินทรีย์นั่นแหละ แม้แต่ฉี่แม้แต่เยี่ยวของสัตว์ของมนุษย์มนุษย์ก็เป็นสัตว์นะจริงๆมนุษย์ไม่ใช่พืชหรอก มนุษย์ก็เป็นสัตว์ สัตว์เนี่ย สามารถที่จะผลิตปุ๋ยได้ ครับ ผลิตปุ๋ยได้โรงงานผลิตปุ๋ยของมนุษย์ มันออกมาจากตัวมนุษย์นี่เองเนี่ย ทุกวัน ทุกวันเราก็จะผลิตปุ๋ยได้นะ ครับ นี่ เดี๋ยวออก็จะเอา มะม่วงมาใส่แล้วครับ นี่คือ ของหวาน นี่คือน้ำตาล น้ำตาล มันไม่ต้องไปหาซื้อหรอกนะ แล้วก็น้ำตาล0 บาท หวานหอมมากเลย หอมหอมมะม่วง ม่วงสุกเดี๋ยวใส่อีกอันนึงกระสอบนึง นี่กระสอบนึง โอ้ เนี่ยเท่ากับน้ำตาลกี่กิโลแล้ว อ๋อก็มีเรื่องบอกแบบนี้แหละ จนกว่าคนไทยจะ รับรู้กัน อยากให้รู้กันมากขึ้น อ๋อก็เลย ต้องพยายาม ให้ข้อมูล ผ่าน YouTube แล้วตอนนี้ นี่คือการหมัก นี่หอมมากเลย หอมมาก คนทั้งหน่อยธรรมดาก็ไม่เคยคนหรอกอ๋อ ไม่เคยสนใจ ไม่ใช่ไม่เรียนมานะ เรียนมาทุกกระบวนท่านั่นแหละ แต่ไม่อยากจำ เนี่ยวิธีหมัก แค่นี้แหละครับ มูลค่าของถังใบเนี้ย ถัง100 กว่าลิตรเนี่ย ถังใหญ่ของอนั่นก็มีถังใหญ่ของอก็200 ลิตร อันนี้มันน่าจะประมาณ180 ลิตร แล้วก็ถังเล็กๆอันเนี้ย ถังละ70ลิตร มีหลายถังเนี่ย70ลิตร มีเยอะครับ70ลิตรอ๋อมี30กว่าใบ เนี่ยถังนี้ฝาปิดอย่างดี ก็ถ่ายให้ดูครั้งหลายครั้งแล้วล่ะ จริงๆหมักเรื่อยถังเนี่ยหมักเรื่อยแล้วก็ เมื่อวานก็ตักออกไปเนี่ย นี่ไงหนอนเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวจะดูของดีโอ้โหเปิดไม่ได้โอ้ โทษนะเปิดมือเดียวนะ นี่ไง หนอนตัวใหญ่มากเลย น่ากินไหม เนี่ยครับ หนอนตัวใหญ่มากเลย พวกหนอนตัวใหญ่แบบเนี้ยมันเขาบอกมันไม่เป็นแมลงวันแล้วนะ มันเดี๋ยวมันย่อยสลายตัวเอง มันตายพอตัวมันเองมันตายเนี่ยเขาเรียก สารโปรตีน เนี่ย พูดให้ถูกหน่อยสารโปรตีน คือออกมาจากตัวมันนั่นแหละ มีทั้งเนื้อนมไข่อยู่ในตัวมันนั่นนะครับ ก็จะเป็นอาหารให้พืช ชั้นเลิศ ไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วครับ ถังนี้มูลค่า 10,000ซื้อไม่ได้ 20,000ขายไปเลย เนี่ย ถ้าชาวบ้านคิดนะ ทำนะถังเนี้ย สามารถไปผสมน้ำได้เป็นแสนแสนลิตรอะน้ำสระทั้งสระใหญ่ๆสระประมาณ 4-5 ไร่เนี่ยเทใส่ลงไปเลย น้ำจะเขียวเขียวปิ้งเลย จะมีจุลินทรีย์เต็มสระเลยแล้วก็ไปรดต้นไม้งามมาก ครับ คิดง่ายๆไม่ต้องไปคิดยาก ทีนี้คนไทยเราก็ บางคน ไม่เข้าใจนะครับอ๋อไม่อยากจะพูดคำอื่นนะ คือ ยังคิดไม่ถึง ถ้าคนไทยคิดถึงเนี่ยพวกเรา คือคนที่ จะเป็นประเทศที่ มหาอำนาจเลย ในการผลิตปุ๋ย ครับเพราะว่าเอาตัวอย่างประเทศจีนเนี่ยเขาผลิตมาต้องนานแล้ว ประเทศจีนปุ๋ยก็คือขี้เยี่ยวตัวเองนี่แหละ แล้วก็มูลสัตว์ ทั้งหลายแหล่นี่แหละเขาเก็บหมดครับ เขาไม่ได้เอามาทิ้งเลี่ยๆลาดๆนะ เนี่ย ถ้าพูดถึงขี้ถึงเยี่ยวมันน่าเกลียด คุณก็จะหาว่าอาจารย์นี่ เป็นอาจารย์ เพี้ยนหรือเปล่า คนธรรมดาทำไม่ได้แล้วครับ มันต้องคนเพี้ยนๆหน่อยนะ ถึงจะมีความสำเร็จ คนที่ ไม่ประสบความสำเร็จนั้นมันคือคนธรรมดา คนธรรมดาเนี่ยเขาไม่ประสบความสำเร็จ คนประสบความสำเร็จคือคนบ้า ลองไม่เชื่อลองไปถามคนปลูกต้นไม้คนที่เขาทำอะไรที่มีเงินเป็นล้านๆหลายๆล้านประสบความสำเร็จนะครับ บ้าทั้งนั้นแหละ เดี๋ยวมาแจ้งตำรวจนะว่าอด่า อ๋อไม่ได้บอกชื่อใคร นะครับ อันนี้ให้ดูอ๋อให้ดูอีกอย่างหนึ่ง เนี่ยอยากแพร่ภาพไปเรื่อยๆก็คือบอระเพ็ดเนี่ยเห็นไหมยอดเต็มเลย การปลูกบอระเพ็ดแล้วก็แก้วมังกร นี่คือแก้วมังกร แล้วก็หญ้า ขยายพันธุ์พร้อมกันเลยจุดเดียวนี่ อ๋อเป็นคนขี้เกียจเนาะ อ๋อก็เลยเอาเถาบอระเพ็ดเนี่ยมาโยนขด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 ไว้บนพื้นดิน บนใบไม้เนี่ย ที่จริงใบไม้มันก็ผุหมดแล้วตรงนี้แล้วก็มันร่วงมาใหม่ทุกวัน ก็ปล่อยมันครับมันอยากร่วงก็ร่วงไป เขาก็แทงรากไปเองแหละบอระเพ็ดอ่ะไม่ต้องไปฝังดินนะฝังดินอ๋อเคยฝังแล้ว สับเป็นท่อนๆอย่างดีตายเกลี้ยง ทำอย่างเงี้ยครับบอระเพ็ดขยายพันธุ์เอาวางไว้บนดินแล้วก็ใบไม้โยนใส่ทับไป มันไม่ทับมันก็ทับอยู่แล้วละไปวางไว้กกไม้เลยครับฉีดน้ำบ่อยๆเดี๋ยวมันก็ขึ้น เนี่ยขึ้นแล้วก็ปล่อยเขาขึ้นเลยครับเนี่ยเขาตายไม้ผุไม้พังอะไรก็ตายขึ้นไปปล่อยเขาเลยอย่าไปโดน เดี๋ยวเขาขึ้นไปเอง เป็นการขยายพันธุ์โดย มันเป็นเรื่องที่มันลำบากตรงไหนครับเนี่ย ครับมีประโยชน์ครับ ทำไปเถอะ เนี่ยอ๋อก็อยากจะให้เพื่อนๆท่านผู้ชมทั้งหลาย นะครับเข้าใจศาสตร์ของ การมีชีวิต การดำเนินชีวิตให้เป็นคนมีเงิน นะครับเป็นคนมีบำนาญนะครับไม่ใช่เป็นคนที่ว่า อยู่ไปวันๆนะครับ อยู่ไปเพื่อ เป็นร้อยร้อยปีพันปีเลย ไม่ได้อยู่ไปเพื่อวันๆร้อยปีพันปีของอแปลว่า ทำครั้งนี้แล้วเนี่ย สิ่งที่เราทำเนี่ยมันอยู่เป็นร้อยปีพันปี นั่นแหละคือว่าทำครั้งเดียวอยู่เป็นร้อยปีพันปี เนี่ยอย่างเช่นโอ่งอประดิษฐ์ไว้เนี่ยมันอยู่เป็นพันพันปีเลยนะ จะเป็นกี่พันปีไม่รู้นะ มันเป็นวัตถุโบราณทันทีเลยฮะ เขาก็จะทำไว้ให้อย่างเงี้ย เป็นต้น มูลค่าตอนนี้มันอาจจะไม่กี่บาทหรอกนะไปขายก็ไม่กี่บาทหรอกไม่กี่ร้อย แต่ขอโทษทีอะ เอาทิ้งไว้อีกสัก100 ปีเป็นไง เอาไว้ให้ลูกหลานให้หลานขายไม่ให้ลูกอะ ใบหนึ่งอะ มูลค่าเท่าไหร่เดี๋ยวประดิษฐ์อีกหลายๆแบบครับ เยอะ นะประดิษฐ์อีกเยอะหลายแบบ มันอยู่ในอะไรว่าเราค่อยๆคิดอะครับ มันก็คิดได้ไปเรื่อยๆ หาคนมาสืบทอด ความรู้ แล้วก็การคิดการค้นคว้าเท่านั้นเอง อย่างปุ๋ยเนี่ย สกัดมาจากโรงงาน โอ้โหนี่ปุ๋ยนี่ชั้นเลิศ เขาเรียกว่าสูตรยูเรีย อันนี้ก็สามารถเป็นปุ๋ยได้นะเนี่ย พวก มะม่วงอเก็บมาครึ่งกระสอบเนี่ย ก็ไปโรยๆตามกกไม้อะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละ เขาก็จะเป็นปุ๋ย นะจับโยนโยนไว้ตามกกไม้ก็ได้ครับ เขาทิ้งอ่ะเราก็เก็บมาใบไม้ทั้งหลายก็ได้พอแล้วเนี่ยใบไม้อย่างเงี้ยกวาด กวาดแล้วก็เก็บไว้เนี่ยข้างทางเนี่ยที่ทำเป็นบ่อๆไว้เนี่ยก็โยนโยนโยนใส่ไป นะครับ มันก็เป็นปุ๋ยให้เราทุกวันนะ ไปอีก100 ปี1,000 ปี ล้านปี มันจะเยอะขึ้นไปเรื่อยๆปุ๋ยมันหมดไปที่ไหนแล้วมันไม่มีหมดครับ แต่ไปซื้อเขานะหมดทั้งเงินเลยครับ หมดทั้งตัวเลยครับ แต่อย่างเนี้ยเราไม่ต้องหมด ปุ๋ยอย่างเนี้ย ใบไม้หนึ่งใบเขาจะย่อยสลายกว่าจะย่อยสลายใช้เวลานานแต่ใบเก่า พืชกินใบใหม่พืชยังกินไม่ได้มันก็รอกิน นะ พืชก็รอใช้ประโยชน์จาก ที่เราหมักวันนี้ พรุ่งนี้มะรืนนี้อีกปีอีก100 ปี1,000 ปีพืชมันก็กินได้ครับ นี่คืออาหารพืชไม่ใช่ปุ๋ย เราต้องสร้างอาหารพืชดินเราต้องสร้าง ดินมันสร้างได้ครับ ขอบคุณมากครับอย่าลืมติดตามอนะครับเก็บความรู้ดีๆความคิด แบบเชิงลึก นะครับ อก็สอดแทรกมาในวิดีโอทุกๆวิดีโอนะเพราะว่าอไม่ใช่เป็น บุคคลทั่วๆไปอคือศูนย์เรียนรู้อวรรณรัตน์ครับ อต้องการให้คนมีความรู้ครับอย่างแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นต้น เดี๋ยวนี้เขาสนุกกันแล้วครับคนที่โทรมาหาเนี่ยเขาประชาชนเขามีความรู้กันเยอะแล้ว กลายเป็นเล่นก็มันสนุกสนุกเลย โทรเล่นโทรล้อโทรเล่นแต่ไม่ต้องไปทำให้มัน มันตลกดีนะอัดคลิปไปเลยครับ มันจะไปหลอกเราได้ยังไง ไร้สาระทั้งนั้นแหละ ครับสวัสดีครับ